อ๋อมแอ๋ม ละไมแสงทอง หรืออ๋อมแอ๋ม เพชรบ้านแพง ประสบอุบัติเหตุขณะกลับจากการแสดงเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา กราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่ติดตามช่องลุงศักดิ์มักม่วน ช่องแห่งข้อมูลข่าวสารสาระและความบันเทิง บ่ว่าอยู่ในเฟซบุ๊กและอยู่ในยูทูบ มื้อนี้วันที่ 26 กันยายน 2566 กับสภาพอากาศฟ้าฝนตกในภาคอีสาน เป็นช่วงพายุเข้าตามพยากรณ์อากาศ สิมีพายุฝนห่วงวันที่ 26 ถึงวันที่ 29 ฝนตกถนนมันลื่นพี่น้อง นางเอกอ๋อมแอ๋ม เพชรบ้านแพง กลับจากทัวร์คอนเสิร์ตเมื่อคืนนี้ ที่อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นคอนเสิร์ตของสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ต้องลำแข่งฝน ฝนตกมาตั้งแต่ 2 ทุ่มฮอดตี 2 ครึ่ง จนไปต่อบ่ไหวต้องเลิกการแสดงก่อนเวลา ขณะเดินทางกลับจากการไปคอนเสิร์ต อ๋อมแอ๋มสิกลับบ้านพัก ระหว่างทางเกิดหลับใน เสียหลักลงข้างทาง อีกนิดเดียวก็สิชนต้นไม้ แต่สามารถตื่นหลบได้ทัน จนไปตกในที่นาของชาวบ้าน สภาพรถก็เสียหาย แต่ว่าอ๋อมแอ๋มปลอดภัย ตอนนี้เข้าพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล โดยล่าสุดนางเอกอ๋อมแอ๋ม ละไมแสงทอง ได้โพสต์ในเฟซบุ๊กเมื่อ 1 ชั่วโมงที่ผ่านมาบอกว่า ความรู้สึกตอนนี้ขวัญเสีย สั่น กลัวไปหมด ภาพมันติดตา เฮารอดมาได้ถือว่าโชคดีที่สุดแล้ว ขอบพระคุณทุกท่านที่ห่วงใย อาการมีเจ็บหน้าอกกับปวดหัวค่ะ บทเรียนที่น่ากลัวที่สุดในชีวิต เอา ฝนตกก็ระมัดระวังพี่น้อง ช่วงนี้เป็นช่วงพายุฝนเข้าภาคอีสาน ฝนตกถนนลื่น ทัศนวิสัยบ่ดี บวกกับการบ่ได้พักผ่อน เฮ็ดให้อ่อนเพลีย หลับใน ดีแล้วที่บ่เป็นหยังหลายสำหรับนางเอกอ๋อมแอ๋ม สาวน้อยเพชรบ้านแพง และตามโปรแกรมของสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนี้ สิไปแสดงอยู่ที่อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ ก็ต้องยกเลิกไปเพราะฟ้าฝนตก เอา ก็เป็นกำลังใจให้น้องอ๋อมแอ๋ม ศิลปินในวงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงและวงอื่นๆ ช่วงนี้ ที่เปิดฤดูกาลมาสองวง สาวน้อยเพชรบ้านแพงกับหมอลำใจเกินร้อย สัญจรไปมาก็ระมัดระวัง อาจสิเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ ก็ขอให้หายเร็วๆ สำหรับน้องอ๋อมแอ๋ม ไผมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป คลิปหน้ามาพบกันใหม่ สวัสดีครับ